ตอนที่ สิบสามจุดหนึ่ง แน่นอนครับ ผมคงอยู่คนเดียวไม่ไหวหรอก แต่ดูเหมือนว่าในฐานะผู้ช่วยคนสำคัญของอัศวินนักค้นหาอย่างเคล ผมก็จะได้รับรางวัลตอบแทนพอสมควรเหมือนกัน และที่สำคัญเมดคนใหม่จากเมืองหลวง ก็กำลังจะเดินทางมาที่นี่แล้วด้วย ยังเด็กอยู่ก็จริง แต่ได้ยินว่าฝีมือดีทีเดียวล่ะ งั้นเหรอคะ โล่งใจจริงๆค่ะ ข้าก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน คิดแล้วก็นอนไม่หลับเลย ถ้าท่านต้องอยู่คนเดียวซักผ้าก็ไม่ได้แน่ๆใช่ไหมล่ะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่เลย ถ้าเธอเป็นห่วงอยู่ที่โน่นฉันเองก็คงรู้สึกแย่เหมือนกัน ถือโอกาสนี้ลองหัดซักผ้าดูสักครั้งก็แล้วกัน เอ็ดวินไม่ได้ร้องไห้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เศร้าหรือไม่รู้สึกอะไร แต่ความยินดีมันมากกว่า การเติบโตและการเดินทางของเด็กสาวชื่อเคลช่างแตกต่างจากตัวเขาที่แก่ชราและผูกติดอยู่กับแผ่นดินนี้ เคลมีทั้งอิสระและเวลาชีวิตที่รออยู่ข้างหน้า จึงไม่ควรปล่อยให้เธอติดแหงกอยู่ในถิ่นกันดารแบบนี้ เมืองหลวงย่อมดีกว่าหลายเท่านัก ว่าแต่เอลิจัง คะ ขอบใจที่ช่วยหมู่บ้านเอาไว้นะ ไปศึกษาต่อให้มากขึ้นกับท่านนักปราชญ์ล่ะ หวังว่าเมื่อเจอกันอีกครั้ง เอลิสจังจะเติบโตขึ้นมากทีเดียว ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านเจ้าผู้ครองแคว้น เขาหันไปพูดกับเอลิสอย่างอ่อนโยน แม้จะไม่ใช่การลาจากตลอดชีวิต แต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนการอำลาครั้งสำคัญ เวลาผ่านไปแล้ว เธอย่อมกลับมา และพวกเขาก็จะได้พบกันอีกแน่นอน ท่านนักปราชญ์คะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างจนถึงตอนนี้ ขอบคุณ แบบนี้มันฟังดูเหมือนคำลาจากเลยนะ ฉันก็จะกลับมาอยู่ดีนั่นแหละ ก็ ค่ะ รู้แหละค่ะ แต่มันก็เหมือนการปิดฉากบทหนึ่งยังไงไม่รู้ และอย่างน้อย ตอนนี้หมู่บ้านของเราก็จะได้รับการสนับสนุนจากเมืองหลวงแล้ว อัศวินก็จะประจำอยู่ด้วย เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงที่นี่ เชิญออกเดินทางได้เลยค่ะ อ่ะ อาคำอำลานั้นช่างแปลกประหลาดไม่เหมือนของเคลเลย มันเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนการลาจากชั่วชีวิต ทั้งที่ไม่ใช่แบบนั้น แต่ก็ไม่อาจอธิบายได้ในตอนนี้บางทีเขาอาจไม่มีวันเข้าใจเลยก็ได้ แค่รู้สึกเช่นนั้นอย่างบอกไม่ถูก แล้วก็ เคล ค่ะ เขาหันกลับไปหาเคลเป็นคนสุดท้าย สีหน้าและน้ำเสียงของเอ็ดวินดูสงบนิ่งและจริงจัง สมกับเป็นเจ้าผู้ครองแคว้น ถึงตอนนี้เธอจะไม่ใช่เมดของฉันอีกแล้ว แต่ขอร้องฟังคำขอสุดท้ายของฉันได้ไหม ค่ะ ขอร้องอะไรเหรอคะ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก แค่ฝากดูแลเอลิสจังกับท่านเรกูลัสให้ดีเท่านั้นเอง เอ็ดวินหันมามองทางเรกูลัสกับเอลิส ไม่ได้หมายความว่าเคลต้องปกป้องพวกเขาด้วยชีวิต แต่เป็นการฝากให้ดูแลกันไว้ดีๆที่เมืองหลวงเท่านั้น ไม่ต้องสั่งก็จะทำอยู่แล้วค่ะ ดิฉันจะปกป้องทั้งท่านเรกูลัสและเอลิสจังให้ถึงที่สุดเลยล่ะค่ะ อืมดูท่าจะเข้าใจแบบตรงตัวเลยแฮะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยล่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ดิฉันไม่เคยป่วยเลย แล้วก็อย่าทำตัวให้เจ็บตัวด้วย อันนั้นไม่รับประกันได้แต่จะพยายามค่ะ งั้น โอเค แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ เดินทางปลอดภัยนะ ค่ะ ท่านเจ้าผู้ครองแคว้นก็ ขอให้มีอายุยืนยาวนะคะ เสียถ้าอย่างนั้น อะ คุณเคลไปซะแล้ว ดูเหมือนทุกคนจะพูดในสิ่งที่อยากพูดกันหมดแล้ว หลังจากสิ้นประโยคสุดท้าย เคลก็รีบวิ่งออกจากห้องไปแบบโครมคราม ยุ่งวุ่นวายจนถึงวินาทีสุดท้าย น่าจะค่อยๆลากลากันสักหน่อยก็ยังดีแท้ ช่างเป็นคนเสียงดังจนถึงตอนสุดท้ายจริงๆเจ้าเคลนั่น เป็นความวุ่นวายที่แสนอบอุ่นค่ะ ฉันรู้ดีที่สุดว่าเธอเป็นเด็กดีและใจดีแค่ไหน ถ้าเป็นเช่นนั้น แค่ปีเดียวเจ้าก็ฝึกฝนได้จนแทบไม่ต่างจากเมดฝีมือดีแล้วสินะ น่ายกย่องจริงๆถึงขั้นอยากจะชมเลยล่ะ ฝากดูแลคุณเคลียร์ด้วยนะคะ คือเจ้านี่ช่างน่าเป็นห่วงจริงๆ ต้องฝากฝังคนโน้นคนนี้ไว้เต็มไปหมด ไม่ต้องห่วง ข้าจะดูแลให้อย่างดี ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ตราบใดที่ยังอยู่ในเมืองหลวงล่ะ ก็ข้าจะรับหน้าที่ดูแลเอง เอ๊ะ เอลิสก็จะปกป้องคุณเคลียร์เหมือนกันค่ะ ขอบใจมากฝากด้วยนะ เอ็ดวินโน้มศีรษะลงอย่างนอบน้อมขณะกล่าว เขาคงกำลังอวยพรให้หนทางของเคลียร์เต็มไปด้วยแสงสว่าง และเฝ้าหวังจากใจจริงว่าเธอจะไปได้ไกล เพราะสำหรับเขาแล้ว เคลียร์ก็เปรียบเสมือนลูกสาวอีกคน แล้วพบกันใหม่นะ เอ็ดวิน อาแล้วเจอกันใหม่ ท่านนักปราชญ์เอลิสจัง ฉันโบกมือเบาๆแล้วออกจากห้องรับรองพยายามทำตัวให้เหมือนปกติให้มากที่สุด ไม่ให้ใครสงสัยว่าหัวใจในตอนนี้หนักอึ้งแค่ไหน แต่พอมือแตะที่บานประตูความทรงจำของทั้งปีนี้ก็พลันทะลักออกมา หนึ่งปีที่ผ่านมามีค่ามากกว่าชีวิต แปดพัน ปีที่ฉันเคยใช้ไปอย่างไร้จุดหมาย และตอนนี้มันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ไม่ได้ ยังพูดไม่หมด เอ็ดวิน ครับ ฉันหันกลับไปตะโกนอย่างกระทันหัน ทำให้เอลิสกับเอ็ดวินถึงกับตาโตอย่างตกใจ เมื่อครู่เอ็ดวินพูดถึงเรื่องการปิดฉากให้เรียบร้อย งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันเองก็ต้องทำให้จบเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ปีนี้ แต่คือหลายสิบปีที่รู้จักกัน เอ็ดวิน ขอบใจมาก เจ้านี่แหละคือชายที่ข้าเชื่อใจที่สุดในช่วง แปดพัน ปีที่ผ่านมา ขอให้โชคดี และหวังว่าเราจะได้พบกันอีกที่นี่ ท่านนักปราชญ์พูดอะไรแบบนั้นในบรรยากาศแบบนี้ มันโกงนี่นา ไม่รู้ล่ะ ไปกันเถอะเอลิส เคลียร์กำลังรออยู่ข้างนอก วาย ท่านอาจารย์อย่าลากหนูสิ เอ็ดวินซาน แล้วพบกันใหม่นะคะ ฉันพูดในสิ่งที่อยากพูดไปหมดแล้ว ใช่ นี่ไม่ใช่การจากลาแบบไม่มีวันพบกันอีกหรอก มันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องแยกจากกันเท่านั้นเอง ถึงจะลากเอลิสออกมาแบบกึ่งบังคับก็เถอะ เมื่อเปิดประตูออกลมจากภายนอกก็พัดมาแตะผิวแก้มอย่างแผ่วเบา และไม่รู้ทำไม ฉันกลับรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านจุดเปลี่ยนสำคัญมา และเริ่มรู้สึกวังเวงขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด ไม่สิ ที่ผ่านมาไม่รู้สึกแบบนี้ เพราะมีเอ็ดวินอยู่ต่างหาก ท่านอาจารย์ดูเศร้านะคะ ดูออกเหรอ บอกตรงๆเลยก็แล้วกัน ข้าโคตรจะเศร้าเลยล่ะ แต่จะไปร้องไห้ให้เขาเห็นก็ไม่ได้ใช่ไหม เขา สายตาฉันหันไปมองที่สวนหน้าคฤหาสน์ที่นั่น เคลียร์กำลังยืนอยู่คนเดียวแหงนหน้ามองฟ้าแล้ว ฮึก สะอึก แง เธอร้องไห้อย่างเงียบงันร่างบางสั่นไหวน้ำตาไหลไม่หยุด แม้จะเข้าใจว่ามันช่วยไม่ได้ แต่การต้องทิ้งเอ็ดวินไว้เบื้องหลัง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนพ่ออีกคน มันก็ย่อมเจ็บปวดอยู่แล้ว
เธอเลยร้องไห้ร้องไห้ให้พอแล้วก็จะเช็ดน้ำตาลุกขึ้นเดินต่อไปและบางทีก็จะร้องไห้อีกเมื่อนึกถึงหน้าเขาอีกครั้ง นั่นแหละถึงจะถูก เพราะความเศร้าแบบนี้จะร้องกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร
ทุกครั้งที่เคลียร์ต้องผ่านการร่ำลาที่ทำให้หลั่งน้ำตา เด็กสาวคนนี้ก็จะเติบโตขึ้นอีกนิดเสมอ คุณเคลียร์ร้องไห้ หนูไปปลอบดีไหมคะ ไม่ต้องปลอบปล่อยเธอไว้อย่างนั้นแหละ บางทีการร้องไห้ออกมาให้หมดก็เป็นสิ่งที่จำเป็น มันเศร้าก็จริง แต่ความเศร้านี้ไม่มีใครเข้าไปแทนที่ได้ น้ำตานี้เป็นของเคลียร์เพียงคนเดียว และเธอควรจะจัดการมันด้วยตัวเอง เอาล่ะ เอลิสกลับบ้านไปเก็บของได้แล้ว เราจะต้องอยู่ที่อาจิเมกอีกนาน เอาของไปให้พอใช้ล่ะ หา ตอนนี้เลยเหรอคะ ก็เพราะตอนนี้แหละถึงต้องไป พอฟ้าสางเราต้องออกเดินทางนะ ระยะจากที่นี่ไปถึงป่าหลงเงื่อน ถ้าไม่รีบไปตอนนี้จะไม่ทันเอา แต่ว่า ปล่อยคุณแคลร์ไว้แบบนี้จะไม่เป็นไรจริงเหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกไปแป๊บเดียวก็กลับแล้ว พูดจบก็ไม่รอคำถามต่อรับตัวเอลิสขึ้นอุ้มแล้วทะยานขึ้นฟ้าในทันที เอาจริงๆ เดวิดเคยพูดไว้ว่าควรให้คนเฝ้าตามไปด้วย แต่นี่ก็แค่ขึ้นเขาอานิกซ์แล้วก็กลับ ไม่หนีหายไปไหนสักหน่อย น่าจะไม่เป็นไรแหละ แค่แบกเอลิสขึ้นเขาก็กินเวลาแล้ว ถ้าต้องพาแคลร์ไปด้วยอีกคนรับรองว่าฟ้าสางก่อนถึงแน่นอน ไม่เป็นไรแค่รีบกลับมาก็พอ คิดในใจพลางพุ่งทะยานขึ้นฟ้าใต้ม่านราตรี ลมหมุนตัดอากาศแน่นเต็มแผ่นหลัง พร้อมน้ำหนักของเอลิสที่แนบแน่นอยู่ เชื่อใจได้ อย่างนั้นเหรอ เอ็ดวินพึมพำเบาพึมพำเบาท่ามกลางความเงียบของคฤหาสน์ที่ไร้ผู้คน มันเกิดขึ้นกระทันหันเกินไปทั้งข่าวที่ว่าแคลร์คืออัศวินแล้วท่านปราชญ์กลับเป็นแม่มด เลกุรัส แม่มดเลกุรัสงั้นเหรอ ถึงจะเคยคิดว่าเธอไม่ธรรมดา แต่ไม่เคยจินตนาการเลยว่าเธอจะเป็นแม่มดจริงๆ ความสัมพันธ์ของเขากับท่านปราชญ์เริ่มตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน สมัยที่เขายังเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่เผลอตกน้ำขณะเล่นอยู่ลำพังที่แม่น้ำใกล้บ้าน แล้วเธอก็ช่วยชีวิตเขาไว้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความรักของเขา แม้ตัวเองจะเปียกปอนก็ไม่ลังเลที่จะกระโจนลงน้ำช่วยเขา ผมของเธอเปียกน้ำสะท้อนแสงแดดเป็นประกายงดงามทุกครั้งที่เขานึกถึง ภาพนั้นยังทำให้ใจสั่นได้เสมอ ตอนนั้นเขายังเป็นลูกขุนนางและว่าที่ผู้นำเมืองในอนาคตความหยิ่งทะนงในวัยเยาว์ทำให้เขาคิดว่า ลูกขุนนางทั้งทีต้องมีภรรยาสวยระดับนี้แหละถึงจะเหมาะ ด้วยความคิดนั้นเขากล้ากล้ากลัวกลัวไปขอเธอแต่งงานอยู่หลายครั้งแน่นอนว่าเธอคิดว่าเขาล้อเล่นและไม่ได้ใส่ใจอะไร เขาเชื่อว่าเธอมองเขาเป็นแค่เด็กขี้อายมาตลอดแต่นั่นมันไม่จริงเลยเขาแค่ไม่สามารถพูดอะไรได้ตรงๆเวลายืนต่อหน้าเธอต่างหาก พอโตขึ้นถึงจะกล้าแค่ไหนในเรื่องอื่นแต่เรื่องหัวใจกลับกลายเป็นคนขี้เกรงใจไปซะอย่างนั้นเขาไม่กล้าบอกความรู้สึกมีเพียงแต่สะสมหนังสือไว้มากมายเผื่อวันหนึ่งจะได้มอบให้เธอเองสุดท้ายก็กลายเป็นคนติดอ่านหนังสือไปเลยเพราะมัวแต่คิดถึงเธอทั้งวันทั้งคืน และวันนี้ท่านปราชญ์จะออกเดินทาง จากสีหน้าของเธอเขารู้ว่าเธอคงไม่คิดจะกลับมาในเร็ววัน ถึงจะรู้ดีว่าการออกไปข้างนอกย่อมดีกว่าให้เอลิสฝึกอยู่แค่ในหมู่บ้านมูก แต่ก๊อตรู้สึกเหงาไม่ได้เพราะเขารู้ผู้หญิงคนนี้ไม่มีใครผูกมัดเธอได้ ไม่ถูกสิต้องบอกว่าไม่อยากเห็นเธอถูกผูกมัดมากกว่า เขาหยิบกล่องใบหนึ่งออกจากตู้กล่องที่ถูกฝุ่นจับมานาน ภายในมีแหวนวงหนึ่งที่เขาบอกกับตัวเองทุกปีว่าพรุ่งนี้ค่อยให้จนเวลาผ่านไปหลายสิบปีจนแหวนยังดูเก่าลงตามกาลเวลา แต่ความรู้สึกของเขากลับไม่เคยจางหายเหมือนแหวนวงนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังอดคิดไม่ได้อยู่ดีถ้าผมกล้าบอกความรู้สึกไปตั้งแต่แรกคุณจะตอบว่าอย่างไรนะ เธอในมโนภาพสวมแหวนของเขายืนอยู่ในห้องครัวเคียงข้างเขาในฐานะผู้ช่วยปกครองเมือง หรือไม่ก็ในชุดเดรสสีขาว ไม่ได้จินตนาการไม่ออกเลยมันน่ากลัวมากที่แม้แต่ภาพฝันยังไม่กล้าให้เธออยู่ในนั้น แต่เอาเถอะนะ ถ้าท่านเคนโตกลับมาเมื่อไหร่ ฉันจะลองมอบมันให้ก็ได้ รวบรวมความกล้าไว้ตอนนั้น ฉันจะอายุเท่าไหร่แล้วนะ ถึงจะรู้อยู่แต่มอบว่ายังไงก็ไม่มีทางได้มอบให้จริงๆหรอก แต่อย่างน้อยก็อยากให้เธอเข้าใจ ถึงจะเป็นรักที่ไม่มีวันสมหวัง แต่มันก็เป็นรักแท้ในใจฉัน เพราะรักจริงๆ นี่นาแค่เงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน คนเดียวบ้าง มันก็ไม่ผิดใช่ไหม ฉันยังคงคิดถึงเธอ เหมือนกับท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ยังคงงดงามไม่เคยเปลี่ยน ภายใต้แสงแดดแผ่เผา ผู้ยิ่งใหญ่ในตำนาน เรกรุสอันกล้าหาญ ขอโทษครับ กำลังโค้งคำนับอย่างนอบน้อม อยู่ๆก็หายตัวไปไม่กลับมาตามนัดตอนพระอาทิตย์ขึ้น รู้ไหมพวกเรากังวลกันขนาดไหนน่ะ ใช่เลยค่ะ แคลร์จังถึงกับร้องไห้ทั้งคืนเลยนะ บ่นว่าเป็นความผิดของฉันเอง ฉันเสียมารยาทจนน้ำตาหมดตัวและสลบไปเลยค่ะ อ่ะ เออ ผมกลับบ้านไปครับ คิดว่าน่าจะทันเวลา ก็เลย นอนที่บ้าน ไม่ทันเวลาจริงๆนั่นแหละ หลังจากนั้นรีบข้ามเขาอนิกไปถึงกระท่อมในป่าหลงทาง พอเริ่มเตรียมตัวเอริสก็ดันหลับไป พอจะปลุกนางฉันก็ดันเผลอหลับตาม เพราะความเหนื่อย ตื่นมาอีกทีก็สายป่านนี้แล้ว ค่ะ ขอโทษจริงๆครับ เอริสเผลอหลับไป เฮ้อก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องสายหรอกนะครับ แต่คุณควรจะบอกอะไรแคลร์บ้างอย่างน้อยก็ประโยคเดียวก็ยังดี เห็นเธอร้องไห้ทั้งคืนแล้วผมปวดใจไปหมดเลย ขอบใจ มากจริงๆ ฉันรู้สึกผิดกับแคลร์อย่างแรงต้องหาทางปลอบเธอทีหลังให้ได้ไม่ว่าจะเซ็นอะไรให้ก็เถอะ และทันทีที่เทศจบขบวนการเดินทางที่ล่าช้าก็กลับมาเคลื่อนตัวอีกครั้ง ทุกคนเริ่มขนสัมภาระฉันกับเอริสก็ขึ้นไปบนรถม้าของเหล่าแม่มด รถม้านี้จะเป็นเพื่อนร่วมทางของเราในอีกหลายสัปดาห์ข้างหน้า และฉันก็ตั้งใจจะตั้งชื่อให้มันกับเอริสร่วมกัน ตอนนี้จึงยังไม่มีชื่อ ในขณะที่ฉันกำลังรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆกับการออกเดินทางไกลในรอบหลายปี ก็มีเสียงเรียกดังขึ้น เอริสจังงง เอริสสอสอ เฮ เฮ หือ ทุกคน เป็นพวกเด็กๆจากหมู่บ้านเมิร์ก เด็กที่เอริสเคช่วยจากพวกโจรนั่นเอง พวกเขาทุกคนรีบมารวมตัวที่หน้ารถม้าด้วยสีหน้าตื่นตกใจ เอริสจัง จริงเหรอที่เธอจะไปเมืองหลวงน่ะ อืม ฉันจะไปกับอาจารย์ หา ทำไมล่ะ เรากำลังจะได้เป็นเพื่อนกันแท้ๆ อ้อ เข้าใจล่ะ เดวิดกับคนอื่นๆ คงตั้งใจปิดเรื่องที่ฉันเป็นแม่มด เพื่อให้เราใช้ชีวิตที่หมู่บ้านเมิร์กต่อไปได้เหมือนเดิม ดังนั้นจากมุมมองของเด็กๆ พวกเขาคงคิดว่าเอริสอยู่ๆ ก็จะจากไปอย่างไม่มีเหตุผล ที่ไปเมืองหลวงก็เพื่อให้เอริสเก่งขึ้นค่ะ ไปกับอาจารย์เพื่อจะได้แข็งแกร่งขึ้นอีก ดีเลย อธิบายได้เนียนมากไม่หลุดคำว่าแม่มดด้วยซ้ำหรือเธอคิดแบบนั้นจริงๆนะ ถ้าใช่ก็นับว่าเป็นความตั้งใจที่น่าชื่นชม แต่เอริสจังเก่งอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องไปก็ได้ ไม่ได้หรอก เอริสอยากเก่งขึ้นอีก ครั้งหน้าจะได้ปกป้องทุกคนให้ได้จริงๆ เอริสจัง มิตรภาพดีจริงๆ ตอนแรกฉันยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ดูแล้วความสัมพันธ์ช่างอบอุ่น โดยเฉพาะยายเด็กที่ชื่อเมริดิอา เธอให้ความห่วงใยเอริสอย่างมาก อยากให้พวกเขาได้พูดคุยกันให้อิ่มใจกว่านี้จัง แต่แล้วก็มีเสียงตะโกนมา เฮ้ย ได้เวลาออกเดินทางแล้วโว้ย เสียงของเดวิดที่ประกาศปิดฉากการพบหน้าอีกครั้ง ใช่แล้ว เพราะฉันกับเอริสนั่นแหละที่ทำให้ทุกอย่างล่าช้า ไปกันเถอะ เอริส ค่ะ อาจารย์ เอริสก้มหน้าเล็กน้อยก่อนจะปิดประตูรถม้า แล้วส่งสัญญาณให้สารถีเริ่มออกเดินทาง ไม่เป็นไรหรอก เรื่องที่ยังไม่ได้พูดเดี๋ยวโตขึ้นก็พูดกันได้ รถม้าเริ่มเคลื่อนเสียงล้อหมุนพาร่างเราห่างจากกลุ่มเด็กๆที่ค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ บางที นี่อาจเป็นครั้งแรกที่เอริสได้สัมผัสความเศร้าแห่งการจากลาอย่างชัดเจน เอริสจัง ฟังนะ ฉันตัดสินใจแล้ว เอ๊ะ อัศเจรีปรัชนีอัญประกาศคู่ ทางที่ควรจะค่อยๆไกลออกไป แต่แล้วเด็กๆกลุ่มนั้นกลับวิ่งไล่ตามมาอย่างสุดกำลัง พวกเขายังมีเรื่องที่อยากบอกงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น เฮ้ คนบังคับรถช่วยชะลอหน่อย เอ๊ะ แต่ถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวเราก็จะถูกตามทัน ไม่เป็นไร ถ้าถูกไล่ทัน ฉันจะลงไปลากรถเองก็ได้ ฉันอยากให้เอลิสได้ยินเสียงของเด็กๆแห่งหมู่บ้านเมริดิอา แม้จะแค่คำพูดสุดท้ายก็ตาม ฉันจึงฝืนขอให้ชะลอความเร็ว แม้จะรู้ว่าถึงยังไงรถม้าก็เร็วกว่าการวิ่งของเด็กๆหลายเท่าตัวอยู่ดี ถึงอย่างนั้นคนที่ยังวิ่งตามมาไม่ยอมแพ้ก็คือ เมริดิอา ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเข้มแข็งขึ้น จะได้ไม่ใช่แค่เอลิสจังที่ต้องปกป้องทุกคน ฉันเองก็จะเข้มแข็งเหมือนกัน ผมด้วย ผมจะเป็นอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดเลย รอผมด้วยนะ ค่ะ ผมก็จะพยายามเหมือนกันจะได้เป็นประโยชน์กับเอลิสจังให้ได้ เมริดิอา ไคล เควิน ทุกคน แม้อยากจะอยู่แต่สุดท้ายเราก็ต้องจากลา รถม้าเคลื่อนตัวอีกครั้งคราวนี้พวกเขาคงไม่สามารถตามมาทันได้อีกแล้ว นี่แหละ คือการอำลาที่แท้จริง อาจารย์เอลิสจะตั้งใจฝึกให้ดีที่สุดเลยค่ะ จะไม่แพ้ใครแน่นอน อืม พยายามเข้านะ คู่แข่งเธอน่ะเยอะอยู่ ฉันมองเอลิสที่นั่งอยู่ในรถม้าพร้อมกับแววตาแน่วแน่ แค่ในปีเดียวเด็กคนนี้ก็เติบโตขึ้นขนาดนี้แล้ว และทิวทัศน์ที่อยู่นอกหมู่บ้านเมริดีอา จะทำให้เอลิสเติบโตขึ้นไปอีกแน่นอน เพื่อนที่ยังไม่รู้จัก อุปสรรคที่ยังไม่ปรากฏ โลกใบใหม่ที่ยังไม่เคยเห็น เอลิสจะได้เห็นสิ่งใดและจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะ ฉันจะเฝ้ามองสิ่งเหล่านั้นอย่างเงียบๆ ในฐานะอาจารย์ของเธอ เสียงล้อรถม้าดังเบาดังเบาพร้อมกับการออกเดินทางจากหมู่บ้านเมริดีอา บรรทุกทั้งความหวังและความกังวล มุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงกลางของอาณาจักร อาจิเมก เมืองที่ปกครองโดยแม่มดแห่งมิตรภาพ จบบทที่หนึ่ง